สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวจิราพร โพธิ์ศรีอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายชนการแซ่จึง อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ครับ
และผมนายปกรณ์เกียรติทวีศรีอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 พวกเราเป็นนักเรียนจากโรงเรียนประดู่แก้วประชาสรรค์วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานเรื่องการศึกษาระบบนิเวศของไข่ผำ
และการรับรู้ของชุมชนที่มีต่อไข่ผำ
ตามแหล่งน้ำท้องถิ่นอำเภอโนนนารายณ์จังหวัดสุรินทร์
ไข่น้ำหรือวูฟเฟีย ที่ชาวบ้านอำเภอโนนนารายณ์เรียกกันว่าไข่ผำ เป็นพืชดอกขนาดเล็ก ซึ่งมีการพบได้หลากหลายพื้นที่ในประเทศไทย โดยชื่อนี้จะแตกต่างไปตามภูมิภาค เช่น ภาคอีสานเรียกว่าไข่ผำ ภาคกลางเรียกว่าไข่น้ำ และภาคเหนือเรียกว่าไข่แหน โดย โครงการนี้ครั้งนี้ พวกเราจะเรียกชื่อตามถิ่นในอำเภอโนนนารายณ์ที่ตั้งอยู่ภาคอีสานคือไข่ผำ
พวกเราได้นำไข่ผำมาจากแหล่งน้ำบ้านหนองบัวงาม ซึ่งนำมาเพาะเลี้ยงที่โรงเรียนประดู่แก้ววิทยาสรรค์เบื้องต้น ปรากฏว่าผลเป็นยังไงบ้างครับ
ไข่ผำสามารถกระจายพันธุ์ได้เร็วมากขึ้นค่ะ และมีจำนวนมากขึ้น
แต่ปัญหาที่พวกเราพบก็คือ เมื่อเรานำไข่ผำไปปล่อยที่แหล่งน้ำหลังโรงเรียนตรงนู้นนะครับ ว่าเมื่อเวลาผ่านไป1อาทิตย์ ไข่ผำได้จับตัวกันเป็นกลุ่ม และเปลี่ยนสีนั่นเองครับ นี่ก็ผ่านไป2สัปดาห์แล้วนะครับ ที่เราได้นำไข่ผำจากชุมชนมาเพาะเลี้ยง ผลปรากฏว่าไม่มีไข่ผำหลงเหลืออยู่เลยนะครับ เป็นไงบ้างครับท่านเนยมีบอ จากปัญหาที่เราเพาะเลี้ยงไม่สำเร็จในคลองหลังโรงเรียนทำให้เราสงสัยและอยากรู้ว่า ปัจจัยทางกายภาพของสิ่งแวดล้อมใดบ้าง ที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของไข่ผำ และพวกเราจึงอยากรู้ต่ออีกว่า ใน5ตำบลของอำเภอเรา มีพื้นที่ใดบ้างที่ไข่ผำเจริญเติบโตอยู่ เพื่อที่เราจะได้นำมาเปรียบเทียบค่าปัจจัยต่างๆในน้ำนั่นเองครับ โครงงานของพวกเรายังได้สำรวจความคิดเห็นและการรับรู้เกี่ยวกับไข่ผำในโรงเรียนของพวกเราอีกด้วยครับ
โดยในการสำรวจครั้งนี้ พวกเราได้มีการสร้างโพลเพื่อสำรวจเพื่อนๆนักเรียนทุกคน
เราได้ตั้งคำถามง่ายๆ คือ คุณรู้จักไข่ผำหรือไม่ เราได้แบ่งตัวเลือกออกเป็น 3 ตัวเลือกคือ เคยกิน ไม่เคยกิน หรือไม่รู้จักครับ
ผลการสำรวจของพวกเราพบว่านักเรียนส่วนใหญ่รู้จักไข่ผำแต่ยังไม่เคยกินไข่ผำซึ่งทำให้เราสงสัยว่าชุมชนในท้องถิ่นของเรารับรู้เรื่องไข่ผำในลักษณะเดียวกันหรือแตกต่างกันอย่างไรครับ จากข้อมูลเบื้องต้น เราตั้งสมมติฐานว่า ชุมชนในท้องถิ่นมีการรับรู้เกี่ยวกับไข่ผำและการใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันที่แตกต่างกันและยังไม่มีการเผยแพร่หรือแลกเปลี่ยนความรู้ระหว่างท้องถิ่นมากนัก ซึ่งทำให้การใช้ประโยชน์จากไข่ผำยังไม่ได้ขยายในวงกว้างครับ
นอกจากนี้เรายังเชื่อมโยงโครงงานของเรากับเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืน หรือ SDGs และจากการพิจารณาเป้าหมายทั้ง 17 ข้อ เราพบว่าโครงงานนี้เชื่อมโยงกับเป้าหมายถึง 5 ข้อด้วยกันครับ และเป้าหมายที่สำคัญที่เราโฟกัสคือเป้าหมายที่ 2 ยุติความหิวโหย และส่งเสริมเกษตรกรรมที่ยั่งยืน เพราะเราเห็นว่าไข่ผำเป็นแหล่งโปรตีนทางเลือกที่สำคัญ หากได้รับการส่งเสริมอาจช่วยสร้างความมั่นคงทางอาหารในชุมชนได้ครับ
ผลการศึกษาปัจจัยทางกายภาพและชีวภาพของแหล่งน้ำที่มีไข่ผำในพื้นที่ของเรา เราเชื่อว่าความรู้นี้สามารถนำไปส่งเสริมการพัฒนาและเพาะเลี้ยงไข่ผำในพื้นที่ท้องถิ่นได้ และยังช่วยพัฒนาชุมชนให้ยกระดับเป็นพื้นที่เกษตรกรรมที่ยั่งยืนได้ในอนาคตครับ ถ้าชุมชนได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆ เราอาจพัฒนาไข่ผำให้กลายเป็นพืชเศรษฐกิจของชุมชนได้ ทั้งช่วยเรื่องอาหารและยังเพิ่มรายได้ให้กับท้องถิ่นอีกด้วยครับ
มาร่วมสร้างความยั่งยืน และเผยแพร่คุณค่าของทรัพยากรท้องถิ่นไปด้วยกันครับ